สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษา วันนี้เราจะมาเรียน รู้เกี่ยวกับวงจรไฟเบรกนะครับ ว่าวงจรไฟเบรกนะครับมันทำงานอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าวงจร ไฟเบรกนะมีความสำคัญนะครับต่อ การขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ เพราะว่า ในขณะที่เรา ขับรถจักรยานยนต์นะครับ ถ้าเราเบรกเนี่ยนะครับ ขับแล้วก็เบรกกระทันหันนะครับ ถ้าไม่มีสัญญาณบอก นะครับ คนขับขี่ข้างหลังก็อาจจะชนเราได้นะครับฉะนั้นเราก็มาดูว่าวงจรไฟเบรกของรถจักรยานยนต์นะครับมันทำงานยังไงบ้างครับ อันดับแรกเราก็มาดูส่วนประกอบของวงจรไฟเบรกก่อนนะครับว่า มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบอันที่หนึ่งก็คือนะครับเหมือนเดิมนะครับก็มีแบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นแหล่งจ่ายพลังงานนะครับ แล้วก็มีฟิวส์นะครับ แล้วก็ตัวที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับ รถจักรยานยนต์นะครับต้องมีก็คือสวิตช์กุญแจนะครับมีสวิตช์กุญแจ มีสวิตช์ไฟเบรกนะครับ สวิตช์เบรกก็จะมีอยู่สองตัวนะครับคือสวิตช์เบรกหน้านะครับ สวิตช์เบรกหน้าแล้วก็สวิตช์เบรกหลังนะครับ จะมีหลอดไฟนะครับหลอดไฟเนี่ยก็จะมีอยู่หลอดเดียวนะครับ แต่ว่าภายในหลอดเนี่ยก็จะมีอยู่สองขดลวดนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นขดลวดไฟหรี่นะครับ ด้านขวาเนี่ยก็คือขดลวดไฟเบรกนะครับ ขดลวดไฟหรี่นั้นจะมี ความสว่างที่น้อยกว่านะครับ ก็มี เพียงห้าวัตต์นะครับส่วน ขดลวดไฟเบรกนะครับ จะมีอยู่ยี่สิบเอ็ดวัตต์นะครับ ซึ่ง ถ้าวัตต์มากนะความสว่างก็จะมากตามไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นหลอดไฟสิบสองโวลต์นะครับ มาดูการทำงานของมันนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ การทำงานของมันนะครับมาดูนะครับ ก็คือว่าเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ กระแสไฟจากแบตเตอรี่ก็จะวิ่งผ่าน สวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็มารอที่สวิตช์ไฟเบรกเลยนะครับมารอที่สวิตช์ไฟเบรกนะครับการมารอของมันก็จะมารอที่สวิตช์ไฟเบรกหน้าแล้วก็ สวิตช์ไฟเบรกหลังพร้อมกันเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่า ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเบรก รออาจจะเบรกด้านไหนนะครับถ้าเราเบรกด้านขวานะกำเบรกด้านขวานะครับ มาดูนะฮะเบรกด้านขวาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เบรกด้านขวา เนี่ย กำเบรกด้านขวานะครับ นี่อันนี้นะฮะ เรากำเบรกขวาสวิตช์ก็จะทำงานนะครับหรือถ้าเราเหยียบเบรกหลังนะครับ เหยียบเบรกหลังสวิตช์ก็จะทำงานเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือ หลอดไฟเลี้ยวหลอดไฟเบรกนะครับซึ่งมีอยู่สองขั้วนะครับสองขั้วนะครับ คือขั้วไฟหรี่นะครับไฟหรี่นะครับ กับไฟเบรกนะครับ มีอยู่สองขั้วนะครับ ดูวงจรการทำงานของมันนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่านะครับเมื่อเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับกระแสไฟก็จะมารอที่สวิตช์ไฟเบรกอยู่แล้วนะครับพอเรากำเบรกหน้านะครับสวิตช์เบรกหน้าก็จะทำงานนะครับ ไฟเบรกก็จะวิ่งมาที่หลอดไฟเบรกนะครับ ผ่านไส้หลอดแล้วก็ลงกราวนะครับวงจรที่ขั้วลบแบตเตอรี่อีกรอบหนึ่งนะครับก็ทำให้ไฟเบรกนี่สว่างนะครับ เดียวกันถ้าเราเบรก ด้านขวานะครับเบรกเบรกขานะครับ เบรกขาสวิตช์เบรกขาก็จะทำงานเช่นเดียวกันนะครับไฟก็จะมาเลี้ยงหลอดไฟเบรกนะครับ ถ้าเรากำพร้อมกันนะครับ กำพร้อมกันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือไฟเบรกก็ทำงานปกตินะครับเพียงแต่ว่า กระแสไฟนั้น มันจะเลือกลงไปด้านไหนนะครับคือเลือกลงไปด้านที่ ความต้านทานน้อยกว่านะครับ ความต้านทานของสวิตช์น้อยกว่า นะครับจริงๆแล้วมันก็มาพร้อมกันนะครับไฟเนี่ยถ้าเรากำพร้อมกันไฟมันก็จะมารอ เข้ามาพร้อมกันนะครับเพียงแต่ว่า มันก็จะมาเพียง สิบสอง โวลต์นะครับเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มากกว่าเดิมเลยนะครับ แต่ว่าไฟก็จะวิ่งผ่าน ขั้วหลอด นะครับ ผ่านไส้หลอดแล้วก็ลงกราวทำให้เบรกทำงานนะครับ ถ้าเรา เลิกกำเบรกนะครับ ถ้าเราเลิกกำเบรกเนี่ย นะครับ ไฟก็จะมารอที่ ไฟก็มารอที่สวิตช์ไฟเบรกเหมือนเดิมนะครับรอที่ตรงนี้นะครับ รอที่สวิตช์ไฟเบรกนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะมารอที่ตรงนี้นะครับ นั้นเราก็เมื่อเรารู้วงจรเนี่ยเราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้นะครับ สมมติเรา เบรกแล้ว เบรกไม่ทำงานนะครับเบรกไม่สว่างนะครับหลอดไฟไม่สว่างเนี่ยเราจะดูได้หลายสาเหตุด้วยกันนะครับอาจจะเกิดจาก ไส้หลอดขาดนะครับ ไฟก็จะไม่ลงกราว นะไม่สามารถวิ่งผ่านหลอดหลอดก็จะไม่สว่างนะหรือสวิตช์ หรือการชำรุดเสียหายเราก็สามารถ ตรวจสอบได้นะครับหรืออาจจะเป็นสวิตช์กุญแจครับ ชำรุดนะครับก็เป็นสาเหตุที่ไฟไม่ทำงาน หลอดไฟเบรกไม่ทำงานหรือฟิวส์ขาดเนี่ยเป็นต้นนะครับ ไฟเบรกก็จะไม่ทำงานนะครับหรือแบตเตอรี่ไม่มีไฟ นะหรือขั้วหลวมเนี่ยนะก็ สามารถวิเคราะห์ได้นะถ้าเรารู้วงจรเนี่ยเราก็สามารถวิเคราะห์ได้นะครับง่ายๆนะครับ ก็ ขออนุญาต นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ